สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่รักคนนะครับกับผมนายภูอนัทธนรักษ์ รหัสศูนย์สองเจ็ดศูนย์สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมท้องถิ่นปีสี่ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนนักศึกษาที่รักทุกคนนะครับ ผมนายนิรุตศิลมูลรหัสศูนย์สามแปดเจ็ดครับ
อ่าเอาละครับอาจารย์เพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือแผนที่ เจดีย์บัวเงินบัวทองภูเขาพระยอดนะครับ เจดีย์บัวเงินบัวทองเขาพระยอดอยู่ที่อำเภอห้วยยอดนะครับ แล้ววันนี้ ผมกับรุตนะครับ ก็ มาเที่ยวแล้วก็มา มาเที่ยวในตัวด้วยครับว่าอยากจะรู้ว่าเจดีย์บัวเงินบัวทองเขาพระยอดเนี่ย เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี่ก็คือทางขึ้นภูเขานะครับ ก็คือภูเขาพระยอดเดี๋ยวจะขึ้นไปเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ โดยรอบนะครับก็คือจะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูแล้วร่มรื่นสบายเย็นอากาศเย็นเลยนะครับ ก็ ทางขึ้นภูเขานะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองขั้นก็ ไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวจะเดินรอบๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยรอบๆเป็นยังไง แล้วก็ตามทางขึ้นเนี่ยครับจะมี ป้ายเกี่ยวกับ คำคมสอนเตือนใจนะครับ คำคมสอนเตือนใจนะครับ เหมือนกับว่าเราขึ้นละอดทนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็การทำงานนะครับ ก็ถือว่า เจดีย์ภูเขาพระยอดเนี่ยครับ เป็นเฮ้ยเหนื่อย เป็นเหมือนกับว่า เป็นทั้งธรรมชาติก็เป็นที่ สักการะนะครับ ใครมานี่ก็สามารถมาสักการะได้นะครับ นี่คือโดยรอบนะครับจะเป็น อ่าพระ นะครับ สวยงามครับ อ่าแล้วครับเห็นไหมครับว่า เจดีย์บัวเงินบัวทองภูเขาพระยอดนะครับ จะมี ป้ายนะครับ ครับป้ายเกี่ยวกับคำคมนะครับ แล้วก็ คือทางเดินทุกตลอดเนี่ยจนกว่าจะถึงภูเขาเนี่ยถึงยอดภูเขาเนี่ยจะมีคำคมนะครับ แล้วก็วันนี้คือไม่ได้มาคนเดียว จะมาแบบมีวันดีครับ มีพรทิพย์ครับมาเที่ยวด้วย
ไอ้คนตาย
นะครับ มาเที่ยวแจมด้วยนะครับ ก็ มาถือว่าให้คุ้มเลยมีการถ่ายรูปกันด้วย
เมื่อกี้คนนี้
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะพรทิพย์กับวันดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ลุยต่อเลยว่าภูเขาพระยอดเนี่ย เป็นยังไง นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ จะมี พระสักการะนะครับ
ออกอ่านหนังสือออกสำคัญอ่านเหตุการณ์ออก
มันดูแล้วแบบ ได้ธรรมชาติแล้วก็ได้ความสบายใจกลับไปด้วยนะครับ มัน เป็นอะไรที่แบบ มาแล้วอุ่นใจมาแล้วสบายใจนะครับนี่ก็คือ ทางเดินที่จะถึงนะครับ นี่คือผมเข้ามา เข้ามาใน ในในถ้ำนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงยอดเขาครับ นี่ครับ สวยครับ มาแล้วรู้สึกแบบ ขนลุกขนพองก็คือแบบ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับอาจารย์และเพื่อนๆนั่นคือ ก็คือ ใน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  ในร่องหรือในช่องนะครับ จะมีพระแต่ละ รูปแบบหรือ ของสำคัญสำคัญนะครับที่ ที่เราสามารถสักการะได้หรือมามาชมได้นะครับ นี่ครับ สวยครับ แต่พูดถึงก็บันไดเนี่ยก็บอกว่าสองร้อยเอ้ยต่อไม่ใช่สอง
ก็อยู่ที่ขั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ต่อไปก็ด้านบนก็จะมีไปนมัสการหลวงพ่อยอดนะครับ แล้วก็พระพุทธบาทจำลอง แล้วก็วิหารพระธาตุศักดิ์สิทธิ์รวมวันเป็นเดือนอกนะครับ
แล้วก็น้ำมนต์กลางหาแล้วก็ประติมากรรม ธรรมชาติโบราณแล้วก็สถานที่นั่งสมาธินะครับ
ดูกล้อง
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างด้านบนนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างมีวิวด้วยครับ
ด้านบน ครับตามมาเลยครับ
ตามมาเลยครับตามมาเลย
ครับ
วิวสวยมากครับแล้วก็
โอ้กล้องหนึ่ง
วิวสวยครับ สวยมาก
สวยจริง
เอามาแล้วต้องตีโค้งนี่ครับอาจารย์ต้องตีโค้งก่อนนะครับเพื่อน ตีโค้งกี่ครั้งครับ สามครั้งนะครับสามครั้งตีนะครับ โอ้หนึ่ง
เสียงจะสูงดัง
สองครับ สามครับ นี่ นี่รุจะตีแล้วครับ แต่ต้องตีระวังด้วยครับอย่าตีตีแล้วแบบที่ตีแบบหลุดมาใส่หน้าได้นะครับ
ครับแล้ว
ครับนี่คือโดยรอบโดยรอบ
ครับโดยรอบของเราครับ
โดยรอบนะครับโดยรอบ
โดยรอบพื้นที่นะครับ
คือเรามาแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าได้ทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้ทั้ง กับอะไรอ่า
การนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจครับ
นมัสการ อ่า ใช่แล้วครับ
ครับ แล้ว
มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับใครเดินทางไปภูเก็ตพังงาสามารถแวะเข้ามาได้ครับไม่ไม่ไกลนะครับเข้ามาประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับจากปากซอยถนนใหญ่ของห้วยยอดนะครับ เดี๋ยวนี้ครับหลวงพ่อยอด เห็นไหมครับว่าพอเราขึ้นมาอยู่ จุดจุดหนึ่งของของภูเขา พระยอดนะครับจะมองได้ว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยโดยของจังหวัดตรังเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อย่างอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเราสังเกตได้ดีๆนะครับ รู้สึกแล้ว ประทับใจในเมืองตรังจริงๆว่ามันมีอะไรดีกว่าที่คิดนะครับ
ต่อไปก็จะพาทุกๆคนไปกราบหลวงพ่อยอดนะครับ ตามขึ้นมาเลยนะครับ ครับที่นี่ก็มีซิมซีเสียงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคด้านทุกด้านนะครับ มีให้เสียงด้วยนะครับ แต่ผมขอกราบนมัสการก่อนดีกว่านะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ต่อไปก็จะพาขึ้นไปที่พระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนของเรานะครับ จะเดินขึ้นไปนะครับ ก็ข้างๆรอบๆก็จะเป็นปีประจำวันเกิดนะครับ เป็นสัตว์ปีประจำวันเกิดซึ่งมีจะเป็นรูปสัตว์ประจำวันเกิดของเรานะครับ ไก่หมูหรือว่าอูหรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับ ประจำวันเกิด สิบสอง ราศีของเรานะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยนะครับ ทางขึ้นของเราจะดูขลังมากนะครับ จะเป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองนะครับ
ทางขึ้นเรารู้สึกว่าซับซ้อนและก็ดูชันมากนะครับ อาจารย์เพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยนะครับ พอขึ้นมาในจุดระดับหนึ่งนะครับ ถ้าจะมองแล้วเห็นเห็นเนี่ย มันสวยครับ มันมีรอบๆเป็นธรรมชาติ ได้ทั้งธรรมชาติ ได้ทั้งความอ่า ความอิ่มอกอิ่มเอมในการที่มานมัสการนะครับ อาจารย์เพื่อนๆนะครับ ก็รู้สึกว่า ขลังอะ ที่ทางขึ้นดูครับ บันไดน่ารักมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ด้านบนมีอะไร ดูเสียงหายใจอะหอบมาก
เข้าไปได้ฮะ
หอบมาก ครับนี่คือเมื่อขึ้นมาถึงยอดนะครับพุทธบาท จะมีพระพุทธบาทนะครับ ให้นมัสการนะครับ แต่พอเราเมื่อนมัสการเรียบร้อยครับโดยรอบ จะมีวิวสวยงามมากนะครับ สวยมากครับวิวมองแล้วรู้สึกหายเหนื่อย นะครับ หายเหนื่อยเลยนะครับ
เบี้ยไปไม่ใส่แพ็คเลย
ใครมาก็ มาได้ครับ ใครไปภูเก็ตไปพังงาไปกระบี่สามารถแวะเวียนมา เจดีย์ภูเขาพระยอดได้นะครับ นี่ครับวิว สวยมาก
เหมือนว่าทำเสือเลย ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่
อืม อ่าโดยรอบนะครับ จะเป็นสวนยางสวนปาล์มแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า
อันนั้นดอก
พืชต่างๆของคนใต้ที่ปลูกไว้นะครับเพราะส่วนใหญ่คนใต้จะเน้นยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ณตอนนี้ที่มาอยู่ อ่า ภูเขาพระยอดนะครับ ก็จะมีการบูรณะเล็กน้อยนะครับ มีการบูรณะ สวยครับ สวยมาก สบายแล้วก็ดูแล้วหายเหนื่อย นะครับผม ครับถ้าอาจารย์และเพื่อนๆแวะเวียน นะครับก็สามารถแวะเวียนมาได้อยู่ที่ห้วยยอดนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยทางเข้าปากทางก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ
ครับเจดีย์เขาพระยอดก็ไม่ได้สิ้นไม่ได้สิ้นสุดเตรียมพระพุทธบาทจำลองนะครับยังมีทางขึ้นที่สูงไปได้อีกนะครับสามารถ อีกหลายขั้นเลยนะครับขึ้นไปได้สูงอีกนะครับก็ด้านพอขึ้นมาด้านบนเราก็เห็นวิวเยอะกว่าเดิมนะครับตอนนี้จากที่เราเห็นวิวแค่ธรรมชาติแต่ตอนนี้เรากำลังเห็นวิวทั่วเมืองของจังหวัดตรังนะครับ ก็เราต้องขึ้นไปด้านบนอีกนะครับเป็นภูเขาและเป็นป่าที่สวยงามมากนะครับและสามารถเห็นได้ทุกอย่างเลยนะครับตามขึ้นมาเลยครับผม ครับเมื่อขึ้นมาด้านบนนะครับก็มีระฆังให้เกาะนะครับก็มีความเชื่อมีความเชื่อว่าการเคาะระฆังนี้จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังนะครับเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ครับผม
ตัวตาถ่ายเป็น
ครับมีอยู่ช่วงนึงครับเป็นช่วงที่ชันมากครับทำให้
การท่องเที่ยวเชิญชวนและบันทึก
นักท่องเที่ยวที่มาเขาพระยอดนะครับต้อง ใช้ความระมัดระวังมีโซ่นะครับ ไว้เป็นการยึดเพื่ออย่าให้ตกหรือนะครับเพื่อความอันตรายของนักท่องเที่ยวนะครับจะจะทำอย่างนี้ไง แต่เหนื่อยมากครับ แต่ก็น่าจะเป็นวิวที่สวยมาก นะครับ อาจารย์และเพื่อนๆที่จะมาเขาพระยอดต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ฟิตร่างกายให้ แข็งแรงนะครับ ถามว่าหอบไหมมาก สวยๆครับอาจารย์กวางดูธรรมชาติเลยครับ ธรรมชาติมันมันสวยครับ สวยมาก สวยมากๆเลยครับอาจารย์ โอเคฮะ ครับอาจารย์และเพื่อนๆผมได้มา ถึงสุดยอดของภูเขาพระยอดแล้วนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งหอบแต่โป ขึ้นมา โดยรอบครับ จะมีวิวสวยมาก
ครับตอนนี้เราก็อยู่เขาพระยอดแล้วนะครับนี่คือจุดสูงสุดของเขาพระยอดนะครับอาจารย์ครับสวยงามมากครับ
นะ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับถ้าอาจารย์และเพื่อนๆมองโดยรอบนะครับมันจะมีวิวนะครับนี่ครับวิวสวยมากนะครับ มันรู้สึกว่าสวยงามมากวู้ สวยจริงๆครับ โอ้โหแต่ก็คุ้มนะครับ คุ้มมากถ้าอาจารย์และเพื่อนๆมาเที่ยวเขาพระยอดนะครับมาเลยครับแนะนำ นะครับ เราวีธงนะครับก็คือเราถึงจุดสุดยอดแล้ว
จุดสูงสุดแล้วครับจุดปักธงสุดยอดครับสูงสุดแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับเย้ ครับเดี๋ยวเราจะไปลงด้านล่างนะครับลงด้านล่าง
ลงแล้วครับขามาแบบสนุกมากครับแต่ขาลงน่าจะเหนื่อยครับ
ครับ ครับ
เหนื่อยมากครับเดี๋ยวขาลงเดี๋ยวจะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปลงดูครับบ๊ายบายฮะ
เดี๋ยวจะลงนะครับอาจารย์ ครับตอนนี้เราก็เดินลงของพระยอดแล้วนะครับรู้สึกมีความสุขมากเลยครับสนุกมากครับขึ้นมาคราวนี้ก็คุ้มมากเลยนะครับคือได้ทุกอย่างทั้งธรรมชาติและวิวทัศน์ทุกอย่างเลยนะครับ ครับก็เดินลงแล้วนะครับ ครับตามลงมาเลยนะครับ การลงก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง